กรุงเทพมหานครเตือนประชาชนสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรามีข่าวแจ้งเตือนกับประชาชนในกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาให้จับตาระดับน้ำอย่างใกล้ชิดเริ่มมีมวลน้ำมากขึ้นแล้วก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าเรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ ปลัดกรุงเทพมหานครเตือนหน่วยงานบริษัทห้างร้านที่ประกอบกิจการในแม่น้ำเจ้าพระยารวมทั้งประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์ตามช่องทางของสำนักการระบายน้ำในระยะนี้อย่างต่อเนื่องเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน นางศิลปะสวยระวีแสงศูนย์ปลัดกรุงเทพมหานครแจ้งว่าสืบเนื่องจากในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากรมอุตุนิยมวิทยารายงานสภาพอากาศประเทศไทยมีร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกียประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยลักษณะดังกล่าวทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนชุกหนาแน่นโดยเฉพาะบริเวณภาคกลางและภาคตะวันออกส่งผลให้มีน้ำหลากจากพื้นที่ตอนบนของลุ่มน้ำเจ้าพระยา ไหลลงเหนือเขื่อนเจ้าพระยาในอัตราเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องในการนี้คาดการณ์ว่าปริมาณน้ำไหลผ่านสถานีวัดน้ำจังหวัดนครสวรรค์มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นขณะเดียวกันกรมชลประทานต้องเพิ่มปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยาซึ่งจะส่งผลให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มสูงขึ้นจากปัจจุบันตั้งแต่บริเวณตำบลบ้านกระทุ่มตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาและตำบลท่าดินแดงอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะเพิ่มสูงขึ้นซึ่งปริมาณน้ำดังกล่าวไม่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่บริเวณตลิ่งแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งนี้กรมชลประทานจะควบคุมปริมาณการระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาให้อยู่ในเกณฑ์ดังกล่าวด้วยการบริหารจัดการน้ำเต็มศักยภาพของพื้นที่โดยไม่ให้มีผลกระทบต่อพื้นที่การเกษตรหากมีปริมาณน้ำหลากเพิ่มขึ้นที่จะส่งผลให้มีปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยามากกว่า เก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีกรมชลประทานจะแจ้งให้ทราบต่อไป ดังนั้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์น้ำกรุงเทพมหานครโดยสำนักการระบายน้ำจะติดตามสถานการณ์น้ำเหนือไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยาและเขื่อนพระรามหกปริมาณไหลผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาณอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยารวมทั้งสถานการณ์ฝนและพายุที่จะเกิดผลกระทบต่อกรุงเทพมหานครอย่างใกล้ชิดและประกาศแจ้งเตือนประชาชนผ่านทางเว็บไซต์ของสำนักการระบายน้ำที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ดี เอส ดอท แบงค็อก ดอท จี โอ ดอท ที เอช ทางนี้ขอให้หน่วยงานบริษัทห้างร้านที่ประกอบกิจการในแม่น้ำเจ้าพระยา อาทิงานก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่ง แพร้านอาหาร รวมทั้งประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ขอให้เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์ตามช่องทางของสำนักการระบายน้ำในระยะนี้อย่างต่อเนื่อง ขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จากประชาชาติธุรกิจนะครับ และนี่ก็เป็นการประกาศเตือนออกมาจากสำนักการระบายน้ำให้ประชาชนสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาของกรุงเทพมหานคร จับตาระดับน้ำอย่างใกล้ชิด และติดตามสถานการณ์ตามช่องทางของสำนักการระบายน้ำในระยะนี้อย่างใกล้ชิดและต่อเนื่องด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ